ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์จะมาพูดถึงอะไรคะ
เอ็ม เค วิตามินกัมมี่
เอ็ม เค วิตามินกัมมี่พี่มีพี่เมย์มีทั้งหมด กี่สี
สี สี
สี่สีอ่า
สีสีครับ
สีไหนคะ สีแรกเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
สี สีส้มครับ
สีส้มเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ว่ากินแล้วจะไม่กินด้วยนะคะ
อ๋อโอเค สีส้มนะคะจะเป็นเกี่ยวกับไฟเบอร์นะคะ ช่วยย่อยอาหารระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะคะ ตัวนี้นะ
มา
อ่า
กันเลย
พี่เมย์จะลองทานให้ดูนะคะ
อึ๊บ
อึ๊บ อ่าให้ดูซิว่าข้างในเป็นกัมมี่แบบไหน
กัมมี่
นี่กัมมี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะให้ดู นี่นี่เนื้อกัมมี่เห็นไหมจะเป็นแข็งแข็ง
ใช่แม่กับพี่ดานะพี่ดา
อ่า มันจะเป็นแข็งแข็งเห็นไหมคะ
นี่ เห็น
อืม อ่ะ ชิมเลยค่ะพี่เมย์
อืมอร่อย
อร่อยรสส้ม อร่อยค่ะ อืม มันจะเป็นรสส้มนะคะ จะเป็นแบบ
อืม
กัมมี่เนื้อหนึบๆอ่ะต่อไปค่ะ
หนึบนุ่มๆ
สีอะไรคะ
อันนี้
สีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับไฮแคลเซียมนะคะ แล้วก็ช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง นี่เลยค่ะ น้องตัวสีม่วงอ่ะ
เมื่อกี้เรากินรสส้มไปนะคะอันนี้เป็นรสองุ่นเคียวโฮ
อืม เป็นรสองุ่นเคียวโฮ ใช่ค่ะ
ทำไมมัน โอเคครับ วิสี สีเป็นอย่างเงี้ย
ไหน
อันนี้รู้สึกจะแข็งกว่าอันเมื่อกี้นะ
อ่าเป็นสีม่วง มีความแข็งกว่าเหรอคะ
ใช่ครับอ่ะขอกิน
อ่ะลองชิม เป็นไง กลิ่นแบบได้กลิ่นแบบรสองุ่นออกมาเลยอ่ะ
อืม ใช่ครับ
อืม
อืม อร่อย
นี่นะคะ นี่นะ อืม เป็นรสองุ่นเลยอันเนี้ย
ใช่
องุ่นเคียวโฮนะคะ สีนี้นะ
ต่อไปรส mix berry นะคะ
รส mixed berry นะคะ น้องก็จะเป็น high วิตามิน บี สิบสอง นะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทและสมองค่ะ ตัวนี้
เป็นซองสีชมพูนะคะ
ครับ
แล้วแล้วสีมันเป็นสีอะไร
อ่ะ เปิดดูซิ แม่ว่าจะต้องเป็นสีชมพูแน่เลย
อือหือ นี่แข็ง
อืม
โอเค โอ้โห
เป็นอะไร
สีถ่านโคย
<laughs> เป็นสีแบบ mixed berry ก็คือสีออกดำๆ อืม เป็น mix เป็น
ใช่
mixed berry เดี๋ยวแม่ชิมด้วย
กินเลยนะ
อืม อันนี้อร่อย
อืม
กลิ่นนี้อร่อย ก็เปรี้ยวๆนิด
นุ่ม รสชาติมันเปรี้ยวๆนิด
ๆอืม อืม เนี่ย เปรี้ยวๆนิด
ต่อไปสีแดงรสสตรอเบอรี่
ๆ สีสุดท้ายค่ะ สีแดงรสสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น high ไบโอติน แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ก็คือจะมีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติของเส้นผมและผิวหนังจ้า ตัวนี้
มาสตรอเบอรี่
สีเนี้ยยังเปรี้ยวๆติดอยู่เลย
เปรี้ยวติดอยู่แล้ว
ยังเปรี้ยวๆติดฟันอยู่เลยอะ สีอะไร
สีแดง
สีแดงรสสตรอเบอรี่ก็คือต้องเป็นสีแดงนะคะ นี่สีแดง
อืม
หวานอร่อย อืม หวานอร่อย อืม สีสตรอเบอรี่ก็อร่อยนะคะเนี่ย
อืม
อืม อ่ะพี่เมกาสีสีนี้พี่เมกาชอบสีไหนมากที่สุดคะ
แล้วชอบมีสองสีอะชอบสีส้มกับสีสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอ ส่วนแม่นะคะ ชอบสีสองสีนี้
อ๋อ
อืม
เหมือนกันเลย
สำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากทานนะคะ ก็ไปหาทานได้นะที่เซเว่นก็มีนะคะ ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เซเว่นก็มีที่
อืม
เอ็ม เค ก็มีหรือในเว็บใน
อ่า
Shopee ก็มีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครั บ